โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ build ของอาชีพ Storm Warden นะครับ ซึ่งอาชีพ Storm Warden เนี่ยจะมี build หลากหลายรูปแบบนะผมหลากหลาย build นะไม่ว่าจะเป็นสายยิงไกลนะครับผมหรือว่าจะเป็นสายกระโดดที่ ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ข้อดีของอาชีพสายกระโดดก็คือความเร็วในการผ่านด่านนะครับผมสามารถผ่านด่านได้อย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่าถ้ากระโดดมันไกลแบบนี้เลยนะครับผม อาวุธแรกที่ผมใช้นะครับผมก็จะเอาไว้เคลียร์มอนนะครับผมส่วนอาวุธที่สองเนี่ยผมก็เอาไว้รีด damage กับบอสนะครับ อาวุธจากบอสเจตินะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นดาบใหญ่ของ Snap Claw ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็นเจ้าหมัดตัวนี้ก็ได้นะครับผมกราเนลอาวุธชิ้นนี้ก็ speedrun ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม มาถึงอาวุธที่สองนะครับผมที่เอาไว้รีด damage กับบอสเนี่ยที่ผมจะใช้อยู่ก็จะเป็นเจ้าขวานตัวนี้นะครับ ก็ drop จากด่านนี้นะฮะ ก็จะ drop จากบอสหรือว่าหาการ์ดมา craft ได้ตามปกตินะครับผม อาวุธชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็นดาบของเทพอัศวินดำนะครับผมซึ่งต้อง มีระยะเวลาในการหานะครับผมในซีซั่นที่สามนี้นะฮะก็คือเราจะหาได้ในเวลาหกโมงเย็นนะครับผมถึงสองทุ่มนะฮะ ในซีซั่นที่สามเนี้ยในพันธะที่สองนะครับผมเราก็สามารถรีให้ได้เป็นแม่คณามือก็ได้ หรือว่าจะเป็นรวมศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้าขยันเกินนะครับผมฟาร์มเทพอัศวินดำนะครับผมเราก็มีโอกาสได้ดาบเจ้าตัวนี้นะผมก็สามารถใช้ได้นะฮะ แล้วก็รีพันธะที่สองให้ได้รวมศูนย์หรือว่าจะเป็นแม่คณามือก็ได้นะครับผม ดาบตัวนี้ก็จะเป็นดาบสีแดงนะผมอันนี้คือ craft ไม่ได้นะครับผมต้องหาได้จากบอสเท่านั้นนะครับ อาวุธในการเคลียร์บอสชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็นหอกของวาลาเดียนนะครับผมหอกตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธลับนะครับผมเพราะหอกตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีจริงๆนะครับผม very good นะฮะ อาจจะมีการ lag นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็สามารถใช้ในบิวที่ผมบิวได้นะครับผม แต่ว่าหอกนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยน่าจะเหมาะกับสายยิงไกลนะครับผมน่าจะรีดประสิทธิภาพหอกตัวนี้ได้รุนแรงขึ้นนะฮะแต่ว่าผมเล่นเป็นสายกระโดดก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมก็ใช้ได้ดีนะครับ วงเล็บถ้าไม่กระตุก เดี๋ยวผมจะ test ดี พี เอส ให้ดูทีหลังนะครับผมเพราะว่า test ดี พี เอส ไปทีนึงเนี่ยโอ้โหหุ่นไลกาโดนช็อตแบบแทบจะไม่มีวันจบสิ้นเลยนะครับผมคือโดนช็อตไปรัวๆนะฮะมันก็อาจจะมีเสียงแบบเสียงรบกวนนะครับผมผมขออนุญาตเดี๋ยว test ดี พี เอส ให้ดูทีหลังนะฮะ เอาละครับมาในส่วนของชุดเซตบอสนะครับว่าใส่ชุดเซตอะไรดีนะครับผมก็แนะนำเป็นชุดเทพนักเวทนะครับผมในซีซั่นที่สามนี้นะฮะเพราะว่า พันธะแรกเนี่ยจะเป็นทวีโนวานะครับผมซึ่งจำเป็นต่อสายกระโดดแบบนี้นะครับผมและเพิ่ม damage ได้อย่างรุนแรงนะครับ ที่เหลืออื่นๆนะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมสมมุติถ้าผมไม่ได้ใส่แหวนนักเวทเนี่ยผมก็อาจจะใส่หมวกของนักเวทนะครับผมแล้วก็หาในส่วนของฝาวงล้อมเนี่ยในแหวนเพิ่มก็ได้นะครับผม แหวนที่มีฝาวงล้อมแบบนี้นะครับผมสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับ แหวนม่วงที่มีฝาวงล้อมนะครับผมผมก็หาในส่วนของบอสสองตัวนี้เลยนะครับผมบอสสแนปคอร์นี่นะ สองตัวนี้เลยนะครับผมก็จะมีโอกาสได้ ในส่วนของแหวนม่วงนะครับผมถ้าเรากดบวกแบบนี้นะครับผมไปจนเต็มเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่เราจะได้แหวนม่วงแน่ๆนะครับผม แต่ว่าแหวนม่วงเนี่ยเราก็ต้องสุ่มอีกทีนะครับผมว่าเราจะได้พันธะอะไรนะครับผม มาในส่วนของไอเทมผูกชะตานะครับผมไอเทมผูกชะตาเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังหาสร้อยแดงไม่ได้นะครับผมก็ หาในส่วนของสร้อยของราชาหมูป่านี้มาใช้ทดแทนกันได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบิวในซีซั่นที่สามนะครับผม แต่ถ้าขยันขยันหน่อยนะครับผมได้สร้อยแดงนะครับผมได้สร้อยเฮลฮาร์ดเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ในส่วนของสร้อย ไคโอนะครับผมสร้อยไคโอเนี่ยก็จะทำให้ความเสียหาย critical ของเราเนี่ยกับศัตรูที่ติดแช่แข็งนะครับผม แรงขึ้นนะครับผม ซึ่งสร้อยไคโอที่ผมใช้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของกระสุนหนักนะครับผมแล้วผมก็เอาไปทำเป็นแบบเฮลซ่านะครับผม พันธะแรกนะครับผมในซีซั่นสามเนี่ยยังไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมก็ ฟาร์มใน map จีนเนี่ยก็มีหลายพันธะอยู่เหมือนกันนะครับผมที่เราสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องมีนะครับผม เนี่ยอย่าง ดูดศัตรูเข้ามาตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผม ซึ่งบอสเฮลซ่านะครับผมก็จะทำการสุ่มเกิดนะครับผมก็ ลองหาหากันดูนะครับผมใน map พวกนี้ก็มีที่เราใช้ได้นะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็น map นี้นะครับผมในส่วนของโหดเหี้ยมเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะฮะก็เอาไปทำเป็นแบบเฮลซ่านะครับ ด่านนี้นะครับผมผมน่าจะได้ในส่วนของกระสุนหนักก็น่าจะได้จากด่านนี้แหละนะครับ หรือว่าจะเป็น combo มรณะนะครับผมหรือว่าฝ่าล้อมจากด่านนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ด่านนี้ก็จะมีในส่วนของดูดเลือดนะครับผมแล้วก็ไล่คินะฮะ พันธะหลักๆที่เราใช้นะครับผมก็จะเป็นฝาล้อมนะครับผมก็หาให้ได้สักสามนะครับผมหรือว่าจะหาเพิ่มเติมในส่วนของแบบเอลซ่าเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นทวิโนวานะครับผมก็หาให้ได้สักสามนะครับแล้วก็ หาเป็นแบบออฟแบบเฮลซ่าอีกหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วก็จะเป็นเข้าตัวแบบเฮลซ่านะครับผม การที่เราเอาเข้าตัวแบบเฮลซ่ามาเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ในส่วนของดาบตัวนี้ได้นะครับผมเพราะว่าดาบตัวนี้เนี่ยจะมีเข้าตัวติดตัวมาอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ไม่ได้ทับกันนะฮะเนี่ยสมมุติผมใส่เข้าไปนะฮะ ปึ๊บก็จะเป็นเข้าตัวเพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็นี่มีสองแบบนะครับ ก็ทำทำให้ skill แล้วเนี่ยเบิ้ลขึ้นนะครับผม ในส่วนของขโมยพลังชีวิตเนี่ยก็ใส่กันเข้ามาได้นะผมผมลืมแนะนำไปนะครับก็หาเป็นแบบเฮลซ่ามาใส่ก็ได้นะครับ กลัวคุณผู้ชมจะอดใจไม่ไหวนะครับผมผมขอ test ดีไว้ได้ดูกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธเอาไว้เคลียร์ด่านนะครับผม นี่ ดี พี เอส ก็จะอยู่ราวๆนี้นะผมสี่ร้อยนะผมอ่าประมาณห้าร้อยก็แล้วกันนะฮะนี่ก็อาวุธเอาไว้เคลียร์ด่านนะครับ อ่ะ และอาวุธที่รีด ดี พี เอส เอาไว้เคลียร์บอสก็ สับมาเป็นอาวุธที่สองแบบนี้นะฮะก็ มีหลากหลายเลยนะครับผมอันนี้คือผมไม่ค่อยได้ปั้นนะอย่างเช่นอาวุธตัวเนี้ยผมไม่ค่อยได้ปั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ปั้นเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลย ดี พี เอส อาจจะไม่เท่าขวานตัวนี้นะฮะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าชอบขวานตัวนี้นะนี่สมมุติผมชาร์จนี่ชาร์จไฟเข้าไปนะครับ นี่เราก็ได้ใช้ท่าชาร์จอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ test ดี พี เอส ไปครับ นี่ก็ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมอันนี้ก็เป็นสายกระโดดนะครับผมสายกระโดดแท้ๆเลยนะฮะ แล้วดูสิครับผมช็อตแบบไม่มีจบนะครับ ช็อตไม่มีสิ้นสุดนะฮะ อาวุธต่อมานะครับผมที่ใช้ในการเคลียร์บอสก็จะเป็นเจ้าหอกตัวนี้นะครับผมซึ่งหอกตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นเหมือนกันนะฮะ หอกตัวนี้เนี่ยจะเน้นใช้ในการ ชาร์จซะมากกว่านะครับผมการกระโดดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรุนแรงนะครับผมแต่ว่าการชาร์จจะมาจาก damage ของการชาร์จซะมากกว่านะฮะ นี่สมมติเดี๋ยวผมจะกระโดดไปนะ อ่ากระโดดไปก่อนปุ๊บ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 อ่า อันนี้คือผมไม่ได้ปั้น ยังไม่ได้ค่อยได้ปั้นด้วยนะครับผมสำหรับหอกตรงนี้แต่ว่าถ้าชาร์จนะครับผม แหลกเออ เออโอ้โหเร่งไปแปดร้อยนะฮะอันนี้ขนาด ออฟยังไม่ได้ค่อยตรงอะไรเลยนะครับผมเนี่ย ไม่ใช่ออฟยังไม่ค่อยตรงดิไอ พันธะที่สองเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้งานตัวนี้เลยนะครับผม ส่วนอาวุธอื่นๆนะครับผมก็ลองปั้น ดี พี เอส กันดูนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นสุดนะครับ ดี พี เอส ก็เลยอาจจะไม่ค่อยแรงนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองใช้ชิ้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอย่างเช่นตัวเนี้ย นะฮะนี่อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่า แต่ใจผมก็ชอบขวานมากกว่านะผมว่าขวานแรงกว่านะฮะ แต่นี่ก็ได้ในเรื่องของระยะนะครับผมนะเท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเฮ้ยพันล้านก็ไม่แย่นะครับผมนึกว่าร้อยล้านซะอีกพันล้านนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมมาให้ดูเล่นๆนะครับผม ดี พี เอส ของการช็อตนะครับผมนี่ช็อตแบบเพิ่มความเสียหายไฟไปด้วยนะฮะ อันนี้คือผมจะไม่กดอะไรเลยนะครับมาดู ดี พี เอส ของการช็อตนะฮะ อันนี้คือช็อตแบบไม่มีสิ้นสุดนะครับถ้าบอสไม่ได้มี skill ล้างหรือแบบ skill อื่นๆนะ โอ้โหนี่แค่ช็อตอย่างเดียวนะครับผม อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับผมโอ้โหดูดิ เท่าไหร่วะเนี่ย อืมอันนี้ให้ดูเล่นๆเฉยๆนะครับผม โอเคครับมาในส่วนของออฟนะครับผมออฟหลักๆที่ผมใช้นะครับผมก็จะใช้เป็นพวกความเสียหายเย็นนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกความเสียหายกายภาพอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ความเสียหายทั้งหมดนะครับผมความเสียหายธาตุเพิ่มเติมต่างๆนะครับผมว่าจะเป็นธาตุเย็นเพิ่มเติมกายภาพเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับไฟเพิ่มเติมก็ใช้นะครับผมก็จะเป็นพวกความเสียหาย critical นะครับ ออฟเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าเพิ่มพลังเวทมนต์ก็สามารถใช้ได้นะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกความเสียหายช็อตก็ใช้ได้นะฮะ ออฟที่บวก strength dex int แบบที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะผมก็สามารถใช้ได้นะฮะก็อย่างเช่นแบบนี้นะฮะก็จะมี strength บวกแปดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมมี dex บวกสิบสองอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็จะได้ในส่วนของทั้ง damage นะครับผมทั้งเลือดด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดต่อเลเวลนะผมอันนี้ก็จำเป็นนะผมในการที่เราจะยืนชนกับบอสนะฮะ หรือว่าจะเป็นความเร็วในการวิ่งเนี่ยสำหรับผมผมใช้นะครับสำหรับบางคนอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมใช้เพื่อ speedrun นะครับ ออฟลด cooldown ก็ใช้ได้นะผมเอาไว้สู้กับบอสอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นออฟที่บวกเลเวลของ skill ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะผม Storm Warden พายุหิมะพุ่งชนนะครับผมเลเวลทักษะบวกหนึ่งนี่นะฮะก็จะเพิ่ม เลเวลทักษะของ skill นะครับ โอเคนะครับผมมาในส่วนของ skill นะครับผมว่าผมอัพ skill อะไรบ้างนะครับผม ในส่วนของอาชีพ Tempest นะผมก็ตามนี้เลยนะฮะที่ผมอัพนะครับผมอัพตามกันมาได้เลยนะครับ อาชีพ Aegis เนี่ยก็อัพตามนี้เลยนะครับผม มาในส่วนของสายตรงกลางนะครับผมก็คือสายของ Storm Warden นั่นแหละนะครับผมก็อัพตามนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ค่อยเน้นค้อนสายฟ้านี่ก็เอาออกสักหนึ่งแล้วก็มาอัพพายุหิมะพุ่งชนนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมอัพต่อไม่ได้แล้วนะฮะมันจะล็อกมานานเยอะเกินไปนะครับผม มาในส่วนของการจัดเซตของ skill นะครับผมก็จัดใส่กันมาตามนี้ได้เลยนะครับผมก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามความถนัดของแต่ละคนได้นะครับ แต่ว่าสายกระโดดเนี่ยก็เอามาทั้งสองอาวุธนะครับผมสำหรับกระโดด นะฮะ แล้วส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ยืนสู้กับบอสนะครับผมอมตะนั่นเองนะฮะเอาไว้ใช้ใช้ในอาวุธที่สองนะครับผม โอเคครับมาในส่วนของชิปนะครับผมพวกชิปพวกชุดของเราเนี่ยก็จะเป็นชิปที่จะบวกความสามารถของ skill นะครับผมผมก็แนะนำให้เอา ชิปตัวนี้ใส่เข้ามานะผมก็เพิ่มความเสียหายให้ท่ากระโดดของเรานะผมก็เป็นชิป skill กระโดดของเรานั่นแหละนะผมท่าโดดสังหารนะฮะ ชิปต่อมาก็จะเป็นสายฟ้าประทานพรนะผมยิ่งเราเก็บจิตแน่วแน่นะผมที่จะทำให้เราตัวใหญ่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้นนะครับผมแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ชิประเบิดน้ำแข็งนะครับผมชิปตัวนี้ก็จะทำให้ท่ากระโดดของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม ในส่วนของชิปอาวุธเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ใส่ตามที่ พันธะของอาวุธของเรามีนะครับผมก็ถ้ามีพันธะแผ่ไพศาลจิตแน่วแน่ก็ เลือกใส่มาสักหนึ่งอย่างนะผมถ้าอัพเป็นเลเวลเจ็ดเนี่ยมันก็บวกทั้งสองอย่างให้เต็มอยู่แล้วนะครับผม ก็อย่างเช่นตรงนี้ก็ใส่เป็นไม้คณามือก็ได้ หรือเป็นรวมศูนย์ก็ได้นะครับผมอาวุธอื่นๆก็สามารถใส่ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับผมตามที่ อาวุธของเรามีนะครับผม ชิปของประดับที่ผมใช้ก็จะเป็นชิปตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นชิปฮิวเขียวนะฮะก็จะใช้เป็นสีเขียวนะครับผมว่าสีเขียวเนี่ยรู้สึกว่าเอาตัวรอดได้ดีกว่านะครับผม ชิปต่อมาที่ผมใช้นะครับผมก็จะเป็นชิปลด cooldown แดงนะครับผมเป็นแบบสีแดงนะเพราะว่าชิปแบบสีแดงเนี่ยจะลด cooldown ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็สามารถใช้เอาตัวรอดได้ด้วยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นผมใช้ skill โล่ตัวนี้ไปนะครับผมและโล่หมดกดรี cooldown นะกดโล่ต่อได้นะครับ ในส่วนของเอโรดอนที่ผมใช้ก็ตามนี้เลยนะครับผม ในส่วนของเอโรดอนแหวนเนี่ยก็สามารถใส่เอโรดอนอื่นๆได้นะครับผมก็ อาจจะใส่เอโรดอนตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็เพิ่มความเสียหายเมื่อสังหารศัตรูนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็ได้เมื่อศัตรูเลือดน้อยก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับ ในส่วนของเอโรดอนสายโล่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีพอๆกันนะครับผมก็ใส่ตามที่คุณผู้ชมต้องการได้เลยนะครับผม ในส่วนของพรวาคิลี่ผมก็ใส่ตามนี้นะครับผม
โอเคครับไมค์ผมอาจจะมีเสียงเพี้ยนๆหน่อยนะครับผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมก็จะมาลงให้ดูหนึ่งด่านนะผมก็จะเป็นด่านนี้แหละนะฮะ ด่านนี้เนี่ยคือก็ไม่สามารถพังได้นะก็เป็นด่านที่ speedrun ค่อนข้างติดๆขัดๆนะครับผมเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเรากระโดดไปมันก็จะ คือมันพังคือไม่ได้ครับผมถ้าพังได้มันก็จะ ลื่นไหลนะครับผม พังคือไม่ได้ไม่พอนะครับผมมอนน้อยด้วยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าก็ไม่ช้านะก็ถือว่ายังเร็วอยู่นะผมในการแบบ ฟาร์มหาของ speedrun นี่ก็กระโดดกระโดดไปนะครับผม นี่นะฮะ ด่านนี้นะผมก็จะเป็นด่านที่ผม drop ในส่วนของสร้อยด้วยนะครับผมสร้อยฮิวฮาร์ดผมน่าจะ drop จากด่านนี้แหละนะครับ นี่แล้วก็เจอบอสนี้ด้วยนะครับผมบอสนี่ก็ได้ในส่วนของหอกนะครับผม แล้วบอสนี้มาในตอนกลางคืนนะ มาครับผม อันนี้ก็จะเป็นระดับคารุโหดนะครับผมก็มาดูนะครับ ขนาดตัวเรายังไม่ขยายใหญ่แล้วเนี่ยโอ้ขยายละ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ